อัลลอฮ์ให้เขาแค่ดุนยาเราเอาไหมล่ะและอัลลอฮ์บอกเลยเนี่ยให้แกเนี่ยเอาไหมแต่อาคิเราะห์เอาอาซาบไปเอาไหม พี่น้องครับมุสลิมเขาพักกันในกูโบวันที่เราจบชีวิตนั่นแหละเป็นวันที่มุมินและมุสลิมเขาพักฉะนั้นโลกดุนยาไม่ใช่โลกที่เราจะอยู่กันอย่างสุขสบายอัลลอฮ์บอกและยืนยันด้วยวะลานับลูวันนะกุมแน่นอนแล้วเกินล้านเปอร์เซ็นต์เราสอบเจ้าบิไซอิมด้วยกับสิ่งหนึ่งสิ่งนั้นคือเอาความกลัวมาก่อนเลยเมื่อเรารู้ว่าโลกนี้เป็นโลกแห่งการทดสอบแล้วรวยก็สอบจนก็สอบทุกข์ก็สอบสุขก็สอบฉะนั้นเมื่อเรารู้ว่าเป็นโลกแห่งการทดสอบแล้วเมื่อบาลามาโดนกับเราเนี่ยคนที่เข้าใจศาสนานี่เขาจะดีใจทำไมล่ะครับอัลลอฮ์นี่ฉันใช้ชีวิตมาในดุนยานี่หกเจ็ดสิบปีเนี่ยผินหลังให้กับศาสนามาตลอดนี่ถ้าอัลลอฮ์ไม่สอบให้ฉันโดนบาลานี่ฉันจะชั่วไปอีกขนาดไหนฉะนั้นบาลาสำหรับคนที่เข้าใจศาสนาคือเป็นเนี่ยมัดอันใหญ่หลวงอัลลอฮ์ให้คนนั้นรวยเพราะอัลลอฮ์รักอัลลอฮ์ให้คนนี้จนเพราะอัลลอฮ์เกลียดพี่น้องครับถ้าท่านพูดคำนี้ท่านผิดคำโตเลยผู้ปฏิเสธเนี่ยเขาบอกอัลลอฮ์ไว้ในอัลกุรอานอัลลอฮ์มาเล่าให้ฟังพี่น้องจะได้รู้ไงนะว่าการให้ของอัลลอฮ์เนี่ยเป็นการให้ให้อย่างรักและให้อย่างโกรธเขาบอกอัลลอฮ์ยังไงร็อบบานาอัจยิลลานากิตตนากอบลายอมินิซาบโอ้พระเจ้าของข้าพเจ้าขอพระองค์จงนำมาให้กับฉันเลยในดุนยานี้อาคิเราะห์ฉันไม่เอาแล้วคนกาฟิรีนเขาบอกอัลลอฮ์อย่างนั้นฉะนั้นไม่แปลกเลยที่เราเห็นว่าคนกาเฟรรวยกับเราเพราะอะไรอัลลอฮ์ให้เขาแค่ดุนยาเราเอาไหมล่ะและอัลลอฮ์บอกเลยเนี่ยให้แกเนี่ยเอาไหมแต่อาคิเราะห์เอาอาซาบไปเอาไหมให้รวยร้อยล้านเลยให้รวยพันล้านแต่อาคิเราะห์เอาอาซาบไปเอาไหมไม่มีใครเอาหรอกครับพี่น้องฉะนั้นวะบัสซิริซอบิรีนจงบอกข่าวดีให้กับผู้ที่มีความอดทนพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับอดทนในดุนยาเนี่ยกับอดทนในการทรมานในกุโบร์ท่านเอาไหนท่านร้อนท่านเหนื่อยท่านเพลียในการประกอบอาชีพยังมีโคนต้นไม้ให้เราพักยังมีพัดลมให้เราพัดยังมีแอร์ให้เรานอนแต่ถ้าไปเหนื่อยในวันอาคิเราะห์วะมาลากุมมินนาซิรีนไม่มีให้กับพวกท่านครับผู้ช่วยเหลือเพราะนั้นยอมเหนื่อยในดุนยาในการที่จะภักดีต่ออัลลอฮ์ดีกว่าไปเหนื่อยในวันอาคิเราะห์ที่ไม่มีใครช่วยเราได้เพราะนั้นให้ตระหนักให้รู้อยู่ตลอดเวลาว่าเมื่ออัลลอฮ์สร้างเรามาแล้วอัลลอฮ์ต้องการให้บ่าวเข้าสวรรค์เมื่ออัลลอฮ์ต้องการให้บ่าวเข้าสวรรค์จะโดนอะไรก็โดนพี่น้องครับตัวตายน่ะมีตัวเดียวเครื่องบินตกตายถูกรถเหยียบตายรถชนตายจมน้ำตายโดนพายุตายฟ้าผ่าตายตัวตายมีตัวเดียวแต่ตายอย่างไรให้เป็นมุสลิม